สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนสวิตช์ไฟหน้าของ Chevrolet Sonic ซึ่งก็เปลี่ยนไม่ยากเลยทำเองได้ ก็คือของเดิมของ Sonic นี่จะไม่มี สวิตช์ปรับลดแสง มันก็เกิดปัญหา สำหรับทุกๆหลายๆคน ที่ใช้ Sonic ซึ่งเวลาขับตอนกลางคืนนี่แสงแยงตามากเป็นปัญหา ก็ผมก็เลยซื้อ สั่งของ Trailblazer มา ตรงนี้ก็จะมีปรับลดแสงได้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ปรับ ระดับสูงต่ำของไฟหน้า ซึ่งของ Sonic นี่จะไม่มีฟังก์ชันนี้ก็ปรับไปก็ไม่มีผลอะไร มีไว้ก็ มีไว้ ก็ไม่มีผลอะไร อยู่ที่ราคา หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ซึ่ง ถ้าสั่งของ Chevrolet Cruze มา ก็จะมี จะไม่มีอ่าเนี่ยจะไม่มีปรับระดับไฟหน้า แต่ว่ามีไฟออโต้ก็คือ เพิ่มตรงหมุนตรงเปิดปิดไฟอีก step หนึ่งเป็นไฟออโต้ ตรงนั้นก็จะแพงเหมือนกันอยู่ที่เห็นอยู่บนเว็บ สมาชิกโพสต์กันก็อยู่ที่พันไปปลายหรือ สองพัน นี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็เลือกเอาว่าจะเอา ของ Cruze หรือว่าจะเอาของ Trailblazer ตรงนี้ก็เปลี่ยนไม่ยากเลย เพียงแค่ก้มลงมานะครับ ใช้ไขควงแฉก อยู่ตรงนี้น็อตตรงนี้กับ มุมนี้ด้านในนะครับ สองจุดแต่ทีนี้ผมคันออกมาแล้ว ก็ไม่ยากเลยนะครับ ดึงออกมาเฉย ดึงออกมาเฉยเป็นสลัก มันจะมีสลักอยู่ตรงนี้สองจุดนะครับ ดึงปุ๊บ ด้านบนก็ดึงออกมา อ่า แค่นี้ อ่า มันจะติด <coughs> สายนิดนึง ติดสายนิดนึง ก็คือ ปลด สายข้างหลังได้เลย ก็แค่บีบเฉยๆ อ่ะ เดี๋ยวผมบีบก่อนแล้วกัน บีบปั๊บ อ่ะ ออกมาแล้ว นี่ จะเป็นสลักนี้แค่ บีบอย่างนี้เฉย อ่า ก็ดึงออกได้เลย ส่วน สวิตช์นี้ก็คือบีบจะมีสลักอยู่ตรงนี้นะครับผม บีบข้างบนกับบีบข้างล่าง นิ้ว ข้างล่างนี้นะครับผม โอ้ มีด้านข้างด้วยหรือเปล่า ดึงไม่ออก อ่า มีด้านข้างด้วย ก็ดันออกมาได้เลย อ่า อ่า หน้าตาก็ ประมาณนี้ นะครับ ส่วนสวิตช์ข้างหลัง ของ ของ Sonic จะมีขาทั้งหมด ทั้งหมดเลยมี สิบสอง ขา ส่วน ของ Trailblazer มีทั้งหมด เก้า ขา ส่วนขา หายไปขาสองกับขาแปดแล้วก็ขาสิบเอ็ด ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าผมไม่เข้าใจแล้วกัน <laughs> อ่า ก็วิธีใส่คืนก็คือ สุบ ดันเข้าไปปุ๊บ ดังกึบกึบน่ะเรียบร้อย แล้วก็สวิตช์ ปลั๊กอันนี้ก็ ดันเข้าไปเฉยๆนะครับ โอ้ทำมือเดียวลำบากจริงๆ อ่ะเรียบร้อย มันดังอะไรนักหนาเนี่ย อ๋อ ผมลืมปิดสวิตช์ ส่วนสี ก็จะรู้สึกว่าสีจะ ต่างกันนิดนึงของอ่าไม่ใช่ของคูดของ Trailblazer จะออกดำกว่า ส่วนอของ Sonic จะเป็นสีออกเทาๆกว่า แต่ก็ไม่เป็นไร ผมเน้นใช้งาน อืม แต่มาทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ามันปรับลดแสงได้จริงๆหรือเปล่า นี่ปรับผมเปิดไฟหน้านะครับปุ๊บ อ่า ไฟ เลื่อนไมล์ drop ลงทีนี้ผมจะปรับสวิตช์ลงนะครับ ปรับเลื่อนไมล์ลง มืดดี อันนี้ผมจะปรับขึ้นนะครับ ปรับขึ้น อันนี้ปรับสุดแล้ว ปรับลงนะครับ อืม เข้าท่าดี ก็ อันนี้ผมปิดไฟหน้านะครับผมเปิดใหม่ อืม รู้สึกว่าโปรแกรมมันก็ยังจำ ระดับเดิมอยู่ เข้าท่า เข้าท่า อืม โอเค ก็ใครที่สนใจก็สั่ง มาติดตั้งเองได้ไม่ยากนะครับผมอ้อลืมไป วิธีประกอบคืน ก็ ทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็นสลัก ดันเข้าไปได้เลย แต่ทีนี้ระวังด้าน นี่ ตรงนี้จะมีสลัก ตรงนี้จะมีสลักหนึ่งสลักสองก็ดันมันจะดังแก๊ก แล้วก็ดูตรงนี้ด้วย ดูตรงนี้ด้านข้างด้วยนิดนึง ดึงออกมาก่อน เพราะว่า มันจะใส่ไม่แน่นนะครับ ดึงออกมานิดนึง แล้วค่อยดันเข้าไปทีหลัง ดันฝาเข้าไป ปึ๊บ <coughs> ด้านนี้ด้วย แค่นี้ ส่วนสุดท้ายค่อยดันเข้าไป แค่นี้ก็สนิทดีแล้ว แล้วก็สุดท้ายก็ค่อย ใส่น็อตเอาเองแล้วกันครับผมก็ ง่ายๆเองใครๆก็ทำได้ครับผมสั่งมาเลยครับไม่แพง ครับผมวันนี้ก็เท่านี้แล้วครับผม